สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ในคลิปนี้ผมจะมาแบ่งปันถึง หลักการในการใช้ความสามารถที่คุณผู้ฟังทุกคนนั้นมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว ถึงอำนาจในการกำหนดรูปแบบโชคชะตาชีวิตของตัวเองได้จริงๆ แบบไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน และด้วยความเข้าใจผิดที่เราถูกปลูกฝังถึงวิธีคิดที่ว่า ตั้งแต่เราเกิดมา เราถูกกำหนดรูปแบบชีวิตที่เกิดขึ้นผ่านอำนาจบางอย่างที่เรานั้นแก้ไขไม่ได้ หรือเข้าใจว่าโชคชะตาเป็นสิ่งที่ถูกลิขิตหรือถูกกำหนดไว้อยู่แล้ว แต่ความเป็นจริงแล้วครับ วิธีคิดเช่นนั้น มันทำให้เรารู้สึกสิ้นหวังมากๆ เพราะมันฟังดูเหมือนจะไม่มีอะไรที่เราจะสามารถแก้ไขหรือควบคุมได้เลย ในคลิปนี้เราจึงจะมาถอนรากถอนโคน ความเชื่อที่ทำให้เราจมอยู่กับความสิ้นหวัง และเป็นอิสระจากมัน จนคุณสามารถเข้าถึงความสามารถในการกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองได้จริงๆครับ และเพื่อที่จะให้คุณนั้นได้พบกับทุกความปรารถนาที่ไม่ได้มีข้อจำกัด หรือการทำให้ทุกคำอธิษฐานที่คุณขอนั้นเกิดขึ้นจริง พร้อมกับการเข้าใจว่าโชคดีของชีวิตคือสิ่งที่คุณกำหนดได้ และมีปาฏิหาริย์มากมายที่พร้อมจะคุ้มครองคุณ ด้วยหลักการที่เข้าใจง่ายที่สุด และเรียนรู้ทำตามได้เลยครับในทันที ผมจึงตั้งใจทำหนังสือเสียงหรือ Audio Book ออนไลน์ที่มีชื่อว่า Best of You to Best of Life โชคดีแห่งชีวิตลิขิตได้ด้วยตัวฉัน เจาะจงเฉพาะศาสตร์ที่จะทำให้คุณนั้นกำหนดชีวิตของคุณให้ได้พบแต่ความโชคดี และปาฏิหาริย์ของชีวิตที่คอยคุ้มครองคุณผู้ฟังอยู่เสมอครับ ผมรวบรวมจากเนื้อหาของผู้นำจิตวิญญาณหลายท่าน ที่ผมได้ตกผลึก เรียนรู้ลองไปปรับใช้ หาข้อผิดพลาดแล้วตกผลึกด้วยตัวผมเอง สามารถทักสั่งจองล่วงหน้าได้ที่ LINE แอดที่ผมได้ขึ้นไว้ตามนี้เลยครับ และผมจะมีราคาพิเศษให้ครับสำหรับการสั่งจองล่วงหน้า เพราะถ้าทุกคำอธิษฐานคือความปรารถนาที่คุณนั้นอยากจะเห็นมันปรากฏและเป็นหนึ่งเดียวกับประสบการณ์ หนังสือเสียงฉบับนี้ครับ ผมทำเต็มที่อย่างมาก เพื่อจะนำคุณเข้าสู่อำนาจนั้นอย่างแท้จริง มาเข้าสู่เนื้อหากันครับ มาเริ่มจากหัวข้อแรกถึงคำถามที่ว่า แล้วทำไมมนุษย์เราจึงมีความเชื่อว่าโชคชะตาชีวิต เป็นสิ่งที่ถูกเขียนหรือกำหนดแบบตายตัวมาแล้ว จนทำให้เราต้องรู้สึกว่าต้องยอมรับมันอย่างสิ้นหวังคำตอบเป็นเพราะว่า ธรรมชาติของมนุษย์เรานั้น มักจะรู้สึกเจ็บปวดเมื่อเหตุการณ์ของชีวิตมันมีแต่ความผิดพลาด เรื่องที่ไม่ได้เป็นดั่งใจ แต่มันจะเจ็บปวดกว่ามากครับ หากจะต้องยอมรับว่า ความผิดพลาดเหล่านั้นมันเกิดขึ้นจากตัวเราเอง ดังนั้นการปัดความรับผิดชอบของชีวิต ไปให้สิ่งที่มองไม่เห็นแล้วตอกย้ำว่า มันเป็นความเลวร้ายที่เกิดขึ้น โดนกำหนดโดยโชคชะตาชีวิต มันเป็นสิ่งที่ง่ายกว่าและเจ็บปวดน้อยกว่าครับ หรือง่ายๆครับ การที่จะต้องยอมรับว่า ถ้าจะต้องแก้ไขชีวิต ถ้าจะต้องพัฒนาชีวิต มันจะต้องเริ่มจากตัวฉันเท่านั้น ตรงนี้ครับ มันเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ยาก เพราะจิตใจที่เราต้องการการหลีกเลี่ยงที่จะเติบโตและพัฒนา การกล่าวโทษสิ่งอื่น และยอมรับชะตาอย่างสิ้นหวัง จึงเป็นการกระทำที่มันทำได้ง่ายกว่า แล้วมันก็กลายเป็นเหตุผลที่ยอมรับได้ครับ เพื่อที่เรานั้นจะอนุญาตให้ตัวเราเองไม่ต้องมุ่งมั่นในการก้าวหน้าทางความคิดและจิตใจ ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะเชื่อแบบนี้ตั้งแต่แรก แต่เราเผลอรับความเชื่อเหล่านี้มาโดยไม่รู้ตัวครับ จนทำให้เราใช้ชีวิตแบบนั้นไปตามความเชื่อ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ครับ เพราะตัวผมเองเคยเป็นเช่นนั้น ฉะนั้นเราจะมาทำความเข้าใจใหม่ว่า ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรภายนอกครับ ที่เรียกว่าโชคชะตาที่ถูกกำหนด ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าชะตาชีวิตที่ถูกลิขิตมาแล้ว มีแต่เพียงเรื่องราวและเหตุการณ์ที่มันกำลังสะท้อนออกมาจากสิ่งที่เรียกว่า ความคิดและจิตวิญญาณ และนี่ครับ คืออย่างเดียวในจักรวาลที่เรียกว่าชะตาชีวิต ถ้าอธิบายแบบดูมีหลักการ มันจะเชื่อมกันใน2รูปแบบนี้ครับ รูปแบบที่1 ทุกการกระทำของคุณ มันมาจากวิธีคิด หรือการตัดสินใจจากตัวคุณ และทุกการตัดสินใจจากตัวคุณ มันจะมีผลลัพธ์ของชีวิตที่ตามมาเสมอ และผลลัพธ์ของชีวิตก็ปรากฏออกมาผ่านเหตุการณ์ของชีวิต และเหตุการณ์ของชีวิตครับ ก็ประกอบกันเป็นเรื่องราวของชีวิตคุณ และเรื่องราวของชีวิตเท่ากับชะตาชีวิตของคุณครับ ส่วนในรูปแบบที่2 คือฝั่งของโลกจิตวิญญาณครับ ทุกความรู้สึกของคุณ มันเป็นพลังงาน ที่มีการสร้างแรงดึงดูดอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการดึงดูดผู้คน สถานการณ์ จนมันประกอบกันเป็นเหตุการณ์ให้ตรงตามพลังงานความรู้สึกของคุณ ฉะนั้นจะเห็นได้ครับว่า จะไม่มีอะไรที่มันเกิดขึ้นเองมาจากสิ่งภายนอกรอบตัวคุณก่อนเลย แม้แต่นิดเดียว ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง มันเริ่มต้นจากข้างในตัวเราทั้งหมดครับ และผมเชื่อว่ามันก็ฟังดูสมเหตุสมผลสำหรับเราทุกคนมากๆ ดังนั้นครับ ถ้าเราจะเชื่อว่าจักรวาลนี้มีพระเจ้าที่กำหนดชะตาชีวิต หรือคอยเขียนเนื้อเรื่องให้กับชีวิตของเราอยู่จนจบ และหน้าที่ของเรามีเพียงแค่การรับมือกับเนื้อเรื่องเหล่านั้น มันยิ่งฟังดูไม่มีเหตุผลและไม่มีน้ำหนักนะครับ มันมีแค่อย่างเดียว คือความสบายใจที่เราได้มีพื้นที่ในการโยนความรับผิดชอบของความผิดพลาดต่างๆของชีวิตเท่านั้น ฉะนั้นการเรียนรู้ในการกลับมาเฝ้ามองถึงความคิดและจิตใจ หรือเรียนรู้ถึงโลกภายในอย่างจริงจัง เป็นเส้นทางเดียวครับ ที่เราจะสามารถกำหนดชะตาชีวิตของเราได้จริงๆ ซึ่งเส้นทางนี้ผมอยากให้เริ่มต้นจากการรู้จักตัวเองเป็นสิ่งแรกครับ การรู้จักตัวเองที่ผมหมายถึงนี้ คือการเฝ้าสังเกตตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า เราเป็นคนที่มีความคิดแบบไหนในแต่ละเหตุการณ์ เราเป็นคนที่มีความเชื่ออย่างไร อะไรบ้างที่เราคิดถึงมันอยู่ตลอดทั้งวันจนกลายเป็นทิศทางของความรู้สึกและจิตใจของเรา ตัวอย่างก็จะประมาณว่า พอเรากำลังเห็นแล้วว่า การทำรายได้จากสิ่งที่เราทำอยู่ มันอาจจะไม่ได้เป็นที่พอใจของเรา แล้วเราก็เริ่มคิดว่า ฉันน่าจะลองทำอะไรเพิ่มเติมนะ ในการสร้างรายได้ที่เข้ามาให้มากขึ้น จากนั้นมันก็มีความคิดที่แทรกเข้ามาว่า แต่มันน่าจะยากมากๆเลยนะ และน่าจะไม่สำเร็จ ตรงนี้แหละครับ จุดนี้เลยครับที่ความคิดที่มันแทรกเข้ามา โดยที่เราเองไม่ได้ตั้งใจคิด แต่มันมีอำนาจในการหยุดก้าวต่อไปในการพัฒนาชีวิตของคุณได้ในทันที สิ่งนี้ครับเราเรียกว่า ความเชื่อลึกๆที่อยู่ในใจของเรา ความเชื่อที่เราเชื่อว่ามันเป็นความจริง การรู้จักตัวเองจึงเป็นการให้คุณเฝ้าสังเกต ความคิดที่ไม่ได้ตั้งใจคิดเหล่านี้ให้ได้บ่อยมากที่สุด และเมื่อสังเกตได้ครับ ก็ให้มีสติมากพอในการรู้ว่ามันเป็นแค่ความเชื่อที่อยู่ในจิตใจของคุณ มันไม่ได้เป็นความจริง ถ้าคุณทำมันบ่อยๆ จนรู้จักตัวเองได้อย่างถี่ถ้วนกับความเชื่อที่คุณมีเหล่านี้ จะทำให้การกำหนดการกระทำและการตัดสินใจที่จะส่งผลต่อชีวิตของคุณให้พัฒนาขึ้นไปในทิศทางใหม่ที่มันดีขึ้น มันจะทำได้ง่ายขึ้นมากๆครับ และความสิ้นหวังต่างๆที่คุณเคยมีในชีวิต มันก็จะน้อยลง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นอีกเลย เพราะความสิ้นหวังเป็นเพียงความคิดที่คุณนั้นไม่ได้เป็นคนตั้งใจคิดเช่นกัน ฉะนั้นจงเริ่มต้นจากการรู้จักตัวเองให้ได้ครับ อย่าไปจมอยู่กับความเชื่อที่มันอยู่ในตัวคุณ แล้วอนุญาตให้มันได้ทำลายชีวิตคุณเพียงเพราะว่ามันแทรกเข้ามาโดยที่คุณเองนั้นก็ไม่ได้ตั้งใจคิด ซึ่งเราทุกคนสามารถทำได้ครับ และเมื่อรู้จักตัวเองได้แล้ว ความสามารถที่ตามมา คือเราจะไม่รู้สึกในเชิงลบได้ง่าย หรือเมื่อรู้สึกเชิงลบ เราจะรู้ตัวได้เก่งมากขึ้น ว่าตอนนี้ครับ เรากำลังคิดอะไรอยู่ และรู้สึกอะไร จะทำให้เราสามารถแก้ไขและปรับเปลี่ยนสิ่งที่เรานั้นจะรู้สึกนึกคิดได้อย่างที่เราตั้งใจ จนถึงขั้นสามารถกำหนดความรู้สึกของตัวเรา ในการดึงดูดสิ่งที่เราอยากจะดึงดูด และมันก็จะรวมถึงความโชคดีด้วยครับ หรือพูดง่ายๆว่า ถ้าคุณรู้จักตัวเองมากพอที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อกับความสิ้นหวัง จากความเชื่อที่ถูกปลูกฝัง คุณจะมีกำลังใจในการบอกกับตัวเองว่า คุณเป็นคนที่โชคดีมากๆ ทำอะไรก็โชคดีไปหมด แล้วมันจะค่อยๆปลูกฝังกลายเป็นความเชื่อใหม่ ที่จะเข้ามาแทรกในทุกการกระทำของคุณทันทีครับ ตัวอย่างก็อย่างเช่น ถ้าคุณอยากจะทำบางอย่างเพื่อเพิ่มรายได้ จากที่ความเชื่อของคุณมันเคยแทรกเข้ามาว่าทำได้ยากและน่าจะไม่สำเร็จ มันก็จะเปลี่ยนเป็นความคิดที่คอย support หรือคอยสนับสนุนทันทีว่า การทำสิ่งนี้คุณจะต้องพบกับความโชคดีอย่างแน่นอน และมันก็จะแทรกขึ้นมาเช่นนี้ครับ ในทุกๆเหตุการณ์ของชีวิต ไม่ว่าเหตุการณ์จะตรงตามใจคุณหรือไม่ หรือแม้ว่าเหตุการณ์ชีวิตอาจจะถึงขั้น ดูเหมือนจะเลวร้ายมากๆก็ตาม คุณจะรู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว ฉันรู้ว่าสิ่งนี้มันคือความโชคดี ความรู้สึกโชคดีมันก็จะกลายเป็นความรู้สึกที่เป็นตัวหลักที่มันอยู่ในจิตใจของคุณ และการดึงดูดจากจักรวาล มันก็จะทำหน้าที่ให้ชีวิตของคุณครับ ได้ปรากฏขึ้นเป็นไปตามเช่นนั้น ฉะนั้นจงฝึกฝนอย่างเต็มที่ครับ ในการปรับใช้องค์ความรู้เหล่านี้ และให้ความโชคดีมันได้กลายเป็นวิถีชีวิตของคุณจริงๆ และนี่คือเนื้อหาทั้งหมดครับ ผมจึงขอเป็นกำลังใจให้ครับในทุกๆก้าวของชีวิต และผมรู้ดีว่าความโชคดีต่างๆ จะคอยเข้ามาปกป้องเราทุกคนอยู่เสมอ ขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบไม่ว่าจะกดติดตามหรือไม่ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการกดไลค์ ทุกการกดแชร์ ขอบคุณจากหัวใจครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับผม